สวัสดีค่ะวันนี้พบกับเราเช่นเคยนะคะวันนี้เรามีแบบกระทงสวยๆมาฝากค่ะวิธีการทำกระทงแบบง่ายๆของเราทำอย่างไรมาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะคะเตรียมใบมะม่วงอ่อนนะคะใบมะม่วงอ่อนขนาดเล็กมาแล้วก็ใบมะม่วงอ่อนขนาดใหญ่นะคะแบ่งเป็นสองส่วนอันนี้ใบใหญ่แล้วก็ใบเล็กแล้วก็ดอกพุดนะคะดอกพุดก้านยาวๆแต่แล้ววิธีการทำเอาใบใหญ่มาก่อนนะคะ ตัดส่วนปลายของใบใหญ่ออก ตัดส่วนโคนของใบใหญ่ออกนะคะตัดเสร็จแล้วนะคะอ่า เสร็จแล้วเราก็จะพับครึ่งนะคะไม่ใช่พับครึ่งมากนะคะพับลงมาประมาณสักสองนิ้วอ่าพับแบบนี้ค่ะแต่แล้วหันด้านกลับมาแบบนี้นะคะ หลังจากพับเสร็จแล้วนะคะตรงกลางตรงกลางนะคะพับกลีบย้อนเข้ามาลักษณะแบบนี้ค่ะพับเข้าไปนะคะบางคนก็กลีบย้อนนี้พับเข้าไป อีกข้างหนึ่งก็พับกลีบเข้าไป พอพับกลีบเข้าไปเสร็จแล้วนะคะนำดอกพุดมาค่ะดอกพุดนี่ต้องก้านยาวๆนะคะ เอาดอกพุดมาวาง เสร็จแล้วเราจะพับด้านซ้ายก่อนนะคะพับ เสร็จแล้วก็พับด้านขวา นะคะ เสร็จแล้วด้านซ้ายด้านซ้ายเราก็พับอีกนะคะพับแล้วก็ยกกลีบขึ้นลักษณะแบบนี้ค่ะ พับแล้วยกกลีบขึ้น ต่อไปด้านขวาก็เช่นกันค่ะพับแล้วก็ยกกลีบขึ้น นะคะ พอได้อย่างนี้เสร็จแล้วใบมะม่วงใบเล็กนะคะเอาใบเล็กมาค่ะตัดหัวตัดท้ายเช่นกันนะคะ หลังจากนั้นคว่ำค่ะ คว่ำใบมะม่วง เสร็จแล้วก็พับค่ะพับลงมานะคะให้ปลายให้ปลายอ่า สูงไปนิดนึง อ่าด้านซ้ายพับอ่ายกกลีบเช่นกันค่ะ ต่อไปนำใบมะม่วงอ่อนมาอีกใบหนึ่ง ตัดหัวท้ายเช่นกันค่ะเสร็จแล้วก็คว่ำใบเหมือนเดิมลดหลั่นลงมาเล็กน้อย อ่าพับเหมือนเดิมพับเหมือนชั้นที่สองเสร็จแล้วก็พับกลีบกระทุ้งขึ้นมา อ่าพับกลีบกระทุ้งแบบนี้นะคะ ต่อไปด้านซ้ายก็เช่นกันค่ะพับกลีบกระทุ้ง ได้อย่างนี้เสร็จแล้วก็เย็บแม็กค่ะ เสร็จแล้วกลีบกระทงเราก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเตรียมใบตองมาค่ะใบตองนี่กว้างสามนิ้วครึ่งนะคะยาวหกนิ้ว เสร็จแล้วพับใบตองเป็นจุดกึ่งกลางพับเล็กน้อยให้เป็นตำหนิ เสร็จแล้วพับเฉียงแบบนี้ค่ะ อีกข้างหนึ่งก็พับเฉียงเกยมาลักษณะแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วพลิกใบตองนะคะพลิกใบตองคว่ำแบบนี้ค่ะเสร็จแล้วนำกลีบที่เราเย็บครั้งแรกมาวาง อ่าวางลักษณะแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนำดอกพุดมาค่ะเอามาหนึ่งดอก วางด้านข้าง อ่าวางตามตัวอย่างเลยนะคะเสร็จแล้วด้านขวามือพับกลีบกระทุ้งแบบนี้ค่ะ ต่อไปด้านซ้ายมือเอาดอกพุดมาวางให้ตรงกันนะคะ ระดับเดียวกันเสร็จแล้วก็พับกลีบกระทุ้งขึ้นมาเช่นกันนะคะ อ่าส่วนใบตองที่มันไม่เรียบร้อยก็พับค่ะพับเก็บเสร็จแล้วก็เย็บแม็กนะคะ ส่วนเกินที่เราไม่ใช้ตัดใบตองตัดออกค่ะใบตองเสร็จแล้วแม็กเลยค่ะ ถ้ามันไม่อยู่ก็แม็กด้านหลังด้วยนะคะพอกลีบกระทงเราพร้อมแล้วนะคะเราก็เอากลีบมาปัก ปักรอบกระทงต้นกล้วยของเราเลยนะคะ เวลาปัก อ่าเราต้องจัดระดับกลีบให้มันเท่าๆกัน ดอกนี้ดอกนี้ต้องเท่าๆกันนะคะค่อยๆไล่ไปค่ะ ถ้าใครไม่มีใบมะม่วงนะคะใช้ใบไม้ชนิดอื่นก็ได้หรือบางคนอาจจะใช้ใบตองใบตองอ่อนก็ได้อันนี้แล้วแต่ค่ะ พอดีที่บ้านมีใบมะม่วงอ่อนกำลังแตกยอดนะคะเราก็เอาเอามาทำนะคะเป็นกระทงกลีบประยุกต์ไอเดียสร้างสรรค์นะคะ ต่อไปเตรียมใบกระบือมานะคะใบกระบือ แล้วก็ดอกเฟื่องฟ้า ดอกเฟื่องฟ้านี่เราตัดนะคะตัดเป็นช่อเล็กๆตัดเป็นช่อเล็กๆค่ะตัดแบบนี้นะคะตัดเป็นช่อเล็กๆ เสร็จแล้วใบกระบือนะคะใบกระบือมันจะเป็นสีแดงแบบนี้ใช่ไหมคะ เราเอาดอกเฟื่องฟ้าที่เราตัดไว้นะคะมาวางค่ะก่อนจะวางให้พับนิดนึง อ่าพับลักษณะแบบนี้นะคะ อ่าให้เกินออกมาประมาณสักอ่าเซนครึ่งนะคะ เสร็จแล้วเราก็พับใบกระบือมาทบแบบนี้นะคะแล้วเราก็ม้วนค่ะม้วนใบกระบือ นะคะให้เป็นแหลมๆแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เย็บแม็กค่ะ นี่คือชั้นต่อไปนะคะทำลักษณะแบบนี้อ่ะทำอีกครั้งหนึ่งค่ะเอาใบกระบือมานะคะ เสร็จแล้วดอกเฟื่องฟ้านะคะพับนิดนึง อ่าเอาวางแบบนี้ค่ะพับกลีบกระบือแล้วก็ม้วนนะคะ ม้วนลักษณะแบบนี้ค่ะ ม้วนเสร็จแล้วเย็บแม็ก โอเคค่ะ กลีบที่เราทำเสร็จแล้วเราก็มาวางสับหว่างเลยค่ะ โอ้สวยนะคะวางสับหว่างให้มีสีสันแบบนี้ค่ะ ลดหลั่นลงมานิดนึงอยู่ระหว่างดอกพุดสองเอ่ออยู่ระหว่างดอกพุดสองสีขาวดอกนี้นะคะให้อยู่ระหว่างดอกพุดแบบนี้ค่ะ ดอกพุดดอกพุด สีสี สีชมพูมันจะช่วยตัดสีขาวให้ดูสวยเด่นขึ้นมานะคะ ต่อไปนะคะเราจะตกแต่งด้วยดอกดาวเรืองค่ะดอกดาวเรืองมาตกแต่งเลยนะคะ ดอกดาวเรืองเราส่วนก้านแล้วก็ใช้ไม้เสียบนิดนึง ถ้างั้นมันกดไม่ลงนะคะ